แม่พรว่าเขาไปเนี่ยเมียงน้องตึงวันไอ้กูเสา หันออกอยู่ ใครทุกข์ ใครเครียด คือใครทุกข์ใครเครียด ดีแหลก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มพวกแม่ๆยะไปคุ้ยนะฮะ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้เราได้
กลุ่มแม่ไม้ค่ะ
วิแรงอ่ะกลุ่มแม่
<laughs> กลุ่มแม่ไม้นะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะ
กลัวแม่มาก
กลุ่มแม่ไม้นะฮะได้
กลัวแม่
แม่ไม้ค่ะ
ทำการปลูกพริกแล้วก็มีการปลูกเมล็ดผักเพิ่มนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะสาธิตการทำอีกหนึ่งเมนูหลังจากที่เสาร์ที่แล้วเราทำเป็นผัดผักบุ้งนะฮะวันนี้เมนูของเราเป็นอะไรนั้นต้องถามคุณป้าเล็กครับผมวันนี้สวัสดีครับป้าเล็กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมนูนี้วันนี้เนี่ยอย่างครับผม
วันนี้ตำส้มตำค่ะตำส้มตำน้ำปูค่ะ
นี
กิ่นแบบวันนั้น <laughs> เพชรก็เพชรห้อนก็ห้อนแล้วก็เสื้อกันหนาวมาแก้กันซะคนเพออยู่เหงื่อย่อยมีดอย่าค้ำนะ
อันนี้ไปกินที่ไหน
บ้าน
เนี่ย
สี่เท่าตามกัน
ที่ทับ
อดให้หัวบ่ได้
อันนี้มีทีมงานเป็นผู้ช่วยหลายคนนะครับเนาะ
มันยาวผมได้นะแม่
ฮะ
สูตร
บ่ต้องยาวให้ยายเกี้ยวได้
งองมัน
เอา ให้เอาตีนมันมาได้ซับนี่นุกลูก
รุด
อันนี้มันซับแล้ว
ป้าเล็กครับ
ครับ
สูตรของป้าเล็กนี่คือมันสำคัญอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้มันรุดเลย
มีขิงค่ะ
เนาะ
ขิง
มีขิงดีปีพริกหอมกระเทียม
กระเทียม
แล้วก็มะขามมะกอก
ดีปี
ดีปี
อันนี้ต่ำลงไปศูนย์กันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ศูนย์แปลว่าอะไรคะ
อยู่ในนี้หมดครับนี่
ฮะ
คู่กันหมดแล้ว
ครบหมดแล้วเนี่ยค่ะ
อันนี้มี
เสียท่ามาไม่มาทัวเนาะ
ตรงนี้มีมะขาม
มะขามขิง
ฮะ
ขิง
ดีปี
บ่มัน
ดีปี
พริก
มีอันทัวให้น้อยเนาะ
พริก
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียม ตำให้เละก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปูกับมะกอก
เคล็ดลับอยู่ที่ น้ำปู
เอานี่กอกกันค่ะ นี่กอก
ใส่ตัวเหรอ
ใส่ค่ะใส่หน่อยสิ
<laughs>
ถ้างั้นไม่อร่อยค่ะ
ใส่ก็ใส่
นี่ครับ
ใส่ด้วย
วันนี้พี่เสมมาให้กำลังใจด้วยนะฮะ ทีมงานเรา
ใส่ก็ใส่
<laughs> อันนี้ใส่หมูทั่วนี่ที่เขาปลูกมันก็
ค่ะ
เจ้า
ถั่วฝักยาวครับนี่เราเก็บมาจากต้นสดๆครับนี่ ขั้นตอนในการตำมะขามกับเครื่องปรุงเสร็จแล้วตามด้วยถั่วฝักยาว
ผักยาวแล้วมะกอกเดี๋ยวได้จะใส่มะกอกแล้ว
ครับ มะกอกแน่มะกอกใจกี่แอนครับ ประมาณสักกี่แอน เล็ก
ประมาณสัก5-6 แอน
5-6 แกน น้ำลายไหลเลยครับตอนนี้
อันนี้น้ำปูค่ะ
น้ำปู
นี่น้ำปูอันนี้ปลาร้าค่ะ
ปลาร้า <laughs>
น้ำปูไม่มีอะไรนะ ที่ลงข่าวตอนนั้นน่ะ
สารพิษเหรอ
สารอะไรนะเขาเรียกว่า
ไม่มีสารพิษนะ
สารพิษ
สารอะไรนะ
สารตกค้าง
แล้วที่ครูปูทำอยู่คืออะไรครับ
สกอ
เต็มหน้า
แกะเม็ดกระถิน
เม็ดกระถินอันนี้ขาดได้ครับป้าเล็ก เม็ดกระถินนี่ขาดมาได้เลย
ไม่ได้
โอ้นี่
ตำราเขา
เม็ดกระถินครับตำรานี่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
พี่เสมบอกห้องลินมา
นี่
ห้องมาเลย
มากินข้าวด้วย
อันนี้
นี
กันเพ่
มะกอกเลย
่
มะกอก
บัตตันท่านซุกอยู่วะฮะเดี๋ยวไปกินสักแกน
บดีบดีเป็นแมง
อุ้ยวันนั้นเอากี่สองแกนยังมันเป็น อร่อยดีว่ะ
สำนักงานเรามีพุทราไว้
บัตตันอย่า
ไว้ บริการสมาชิกด้วยนะฮะ ถ้าใครไปช้าก็คือกินบะตันนะฮะ กินบะตันนะฮะคือบะตันกินนะหมดก่อน <laughs> มันอร่อยครับ อันนี้ใส่หมูกรอกแล้วนะครับแม่เนาะ
ใส่มะกอก
ใช่ไหมงี้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนี่มีทั้งซับทั้งขูดนะครับ
จ้า
ไอตีเอาละวันถือนั่นไปเรียกว่าง้องเงี้ย ใสก็ว่าอย่างนะ
งงง
ง้องขูดเอ้ย
มันใจงองเนี่ยนั่น
มันใจง้องก้า
อันที่ขูด
ใส
ใสก็
ที่ขูดที่ขูดเฉยๆ
อันนั้นมันง้องขุดเปล่า
ใส
<laughs> อันนี้ใสคุณก๋วยเตี๋ยว
เอาเหรอ ไม่ใช่คนแถวนี้
ถ้างองก็งองกะ มันงอก็งองข้างน้อยเนี่ย
นี่
มันตรงๆ
อ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะ
<laughs> ได้ตีกันก็
ได้กินหมกกอกแล้วนะ
ฮะ
นี่
2861เลยค่ะ
แล้วหลังจากเขาใส่หมกกอกแล้วตำแล้ว
เดี๋ยวก็ใส่ปลาร้า
มีปลาร้า
ใส่น้ำปูแล้วก็เอามาโกเต้ลงไปเลย
น้ำปู โอเค
ขอโคกหนึ่งมาใส่ห้ากับน้ำปูได้ก่อ
ทำแบบไหนอ่ะ
ตำศูนย์มาได้เนี่ยแต่มันต้องใส่ห้ากับน้ำปูไหม
ต้องตักตัวนี้ออกไว้แล้วมาบีบเอาเอง มาได้ซุป
เจ้า
ตำไม่หมกโคกไปเลยเครื่องก็มี นะ รับรองครับวันนี้มีหลายสูตรนะครับผมมา
ใช่ไม่
แต่สูตรที่เขาอยากจะ
เหมือนเมื่อวาน
present วันนี้นะคือสูตรที่ใส่น้ำปูนะฮะสำหรับหมูแม่ๆที่เหลือตอนนี้น่าจะเริ่มทยอยกันมาแล้วนะฮะตอนนี้
นี่ไข่เทอากาศ
ป้าเล็กเดี๋ยวผมมาดูขั้นตอนต่อไปเด้อ ล้อมก๋วยเตี๋ยว
น้ำปูแบบไทย
ซอยแล้วแหละ
ห้ากับน้ำปูเจ้า
นะเนี่ยเอาเนี่ยโซะไปก่อน ตักออกมาเลยเอามาแบ่งไว้
โอเคเดี๋ยวผมมารับครับ
ยังไม่ได้ใส่ห้าเลย
ใช่ มาใส่ห้า
นี่ครับเราไปดูผลงาน แม่ๆกันสักเล็กน้อยก่อนนะฮะระหว่างที่เรารอ การเตรียม มะละกอในการตำนะฮะ นี่มาของจันนะครับ เป็นได้บ้างครับมวลครับวันนี้
ค่ะ หมอนขนาด
อิดก็ครับ
นิดน้อย
อิดน้อยๆนะฮะ <laughs> ม่วนดีนะครับโอเค ตอนนี้ผักของเราก็นี่ฮะ สวยงามเลยทีเดียวครับผักชีผักบุ้ง ต้นหอม ถั่วฝักยาว ผักกาด และตอนนี้ พริกนะฮะเรากำลังปลูก นี่ฮะพริก แล้วก็มีภูมิปัญญาชาวบ้านในการบังแดดนะฮะแทนการกางสแลนนะฮะ ส่วนริมด้านข้างนี้ก็จะปลูกเป็น
เนี่ย จะมุงจะอันนะมันจะสวยกว่านะ
มะเขือละวะ นี่มี
นี่
ความสวยงามในเรื่องของการออกแบบด้วยนะครับเนาะ
อันนี้สวยงามกว่าเนี่ย
นี่ประสบการณ์มันสอนกันนี่แบบแรกนี่ยังหูมุมเตี้ย นี่ฮะ
นั่นเขา
นี่ครับออกแบบประสบการณ์เริ่มสอนครับว่ามุมไหนมันสวยหรือไม่สวย
นะ
โอเค หิวข้าวกันหรือยังครับ
ครับ
หิวแล้วเนาะ
ครับ
แม่จันเปิ้นหิวเปิ้นบ่ไปพุ่นแล้ว
เดี๋ยวเขาจะไปพักกินข้าวกันก่อนนะครับเนาะ
ปลูกยาปลูกอย่างไปเนี่ย
ครับ
หมดกันเงียบนี่มันคาผ่า
ครับ
อันนั้นมันเมียว่ารู้ลวลงหมดนะ
เดี๋ยวซ่อมให้ แต่โอเคนะครับได้บังแดดเดี๋ยวแมลงนี่หดน้ำให้กะ น่าจะโอเค
วันผูกกระติดอ่ะ
พ
มาเจ้ามามันก็ติดอ่ะเนาะ
ริกมันฟื้นเร็วเนาะ
วันผูกมันเป็นแม่คืนมันเป็นหมีตั้งไม่คืนไปแล้ว
ครับ
มันเย็น
มันก็ขึ้นละ
ครับประมาณวันเดียว
พอเก้ามันก็เย็นเนี่ย
ครับ
เก้ามันโหน้ำแล้ว
อย่างอ่ะ
หดน้ำเก้าไปแล้วเนาะ โอเคครับผม
พักกาดนี่แม่ใจอ่อน
นี่
เอาไปปลูกเขาก็กันเนาะ
แม่ปลูกพุ่นละ
นะ
มันบอก
<laughs> มันเป็นจะได้ไหม
มันลังอันหักเพ่
อืม
แล้วอันมาหันน้องหลงปลูกต้นไม้เนาะ
อ่า
มันบัดเต็กเก่านะ
อืม
มันก็คิดเอาแม่ได้แน่
อ๋อ อ๋อ
มันไปไงอย่างเนาะ
อันนี้คือ ในการปลูกนี่อาจจะต้องใช้เทคนิคหน่อย
ใจเทคนิคกันน้อง
นะ นี่
น้อง
มาเรียนรู้กันเดี๋ยวเขาจะปลูกซ้อม
น้อง
ไอ้กันไร
อันนี้จะเนี่ย
ครับ
เขาจะเอาดิน
จะได้เอาลง
มาเต็กมัน
เอา กล่องนี่บอกไว้เผาไว้จะได้
เดี๋ยวเอาไว้นี่ครับเดี๋ยวผมเก็บเองครับ
เอา
เดี๋ยว
เอาความนี่ไปกะ
ครับเอาส่วนตัวไปแค่พอเดี๋ยวที่เหลือผมเก็บเองครับผม
พี่ได้จันแดงเอาเขาบกแม่มาติมเด้อ
ไปเอามีดไปด้วย
เสียหม่อมเทียนนะฮะนะ
นี่ฮะ ก็ ในการปลูกผักมีเทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายที่เราจะได้เคล็ดลับจากพวกแม่ๆนะฮะว่าปลูกแบบไหนให้ผลดีแล้วก็ในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าในอย่างยกตัวอย่างเช่นการบังแดดแบบนี้แทนที่เราต้องใช้สแลนที่มันต้องวุ่นวาย เราก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆก็สามารถใช้บังแดดได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ นี่ฮะพื้นที่ คุณแม่จันแดงก็โอ้โห เล็มหญ้าซะหมดเลยเกลี้ยงพอครับแม่ พอละ ไป
หนาวมันนั่นนะเนาะ
เป็นยังหรอก เดี๋ยว ค่อยๆเนี้ยวันหลังเนาะไปเตรียมกินข้าวไปเอาขนมเก็บ
นี่เราไปไว้นะมันเนาะ
อันนี้วางไว้นี่เลยไหมเดี๋ยวจัดการเอง เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการ เตรียมหน่อย โอเค ตอนนี้เรากำลังจะ ไปดู ส้มตำกันต่อนะฮะหลังจากที่รอมะละกอตรงนี้ก็น่าจะ
บอกว่าเด็ดเขามีผลเสียกันนะตู้
ฮะ ผมก็เต็ดซุกกวดิบ
ดิบนะกันไม่ซื้อกันที่ห้ากันก็เด็ด
อ๋อเอาไว้ต่ำที่บ้านนั้น ก็ ช่วงนี้ วัตถุดิบเราเยอะแยะเหลือเกินนะฮะมะละกอนี่เพียบเลยนะฮะ กินได้ไหมข้าวหลามกะ โอ้นี่ข้าวหลามอาหารเหนือของเราตา
ไม่มีข้าวหลามแย่เลย
นี่ลองท้องไปก่อนนะฮะรอส้มตำไม่ไหวเอาข้าวหลามก็ได้ไหมเนอะเดี๋ยวตัวไปนะครับ
อ่ะ ศูนย์ก็
ฮะเอาเลยแม่เดี๋ยวผม
กำ
ปอนเลยปอน
ป้อนมานะอ่ะ
ขอบคุณครับ มือไม่ว่างนะตอนนี้ถือกล้องกับถือจอบนะฮะ <laughs> มือไม่ว่างครับเรา ต้องกินข้าวหลามอร่อยมาก ใครอยากกินข้าวหลามอร่อยๆแนะนำให้มาเที่ยวที่พะเยานะครับ อร่อย ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว มาดูขั้นตอนตำส้มกัน
ถ้ากาหวานก็แต่ใส่หมูกรอบตู้
โอ้ อือหือ
อร่อยมันก็
อร่อยจังนี่
กินละรสใส่ละ
อร่อยจัง
รสใส่ละ
สีสัน
อือหือแซ่บเลย
ทิ้งน้ำนี่แล้วเนาะ
น้ำปูมันจะทำให้สีสันมันออกดำๆแบบนี้แต่รสชาติหอม
ไปนี่นะ
หมดเลย สวกหมดเลย
สวกหมดเลย
อันนี้เก้าอย่างนะ
อ๋อนี่หวานนะ
นี่ครับ
ผักบุ้งมามากลับกะ
ฮะ
เอาผักบุ้งมากลับกะ
เก็บเลยครับแม่ผักบุ้งเฮานี่นะ
อืม
โอเค
ไม่กี่พูดจะก้า
หน้าบ้านมันมี
แกงผักหนอง
นี่ฮะมีไอ้เมล็ดกระถินลงไปด้วยนะฮะ
เดี๋ยวก่อน
หนูแดงหนูแดงเก็บผักบุ้งมาด้วยเนอะ
เนี่ยแกเขาสั่งเขา สั่งวิเศษเขาเอาใจอีก
ปิ้ง เจ้านี่เหมือนกับ
เก็บผักบุ้งด้วยนะฮะ
ฮะ
ยัง
ผักบุ้งมากับ
เหมือนเข้าเนี่ยพี่ครับ เดี๋ยวกวาดลงไป
ดะ
ยิ้มเหียบเลยกะ
<laughs>
น้ำลายเต็มบับบับบับ
จำยิ้มเหียกะ
คนบางงามนิ่มจะได้กับที่หมูงาม
อันมันไปล้ำอย่างนั้นน้องยิ้มเลยกะ
ลำลำลำล
ล้ำนี่ล้ำก็ล้ำก็พ่อนนะ
อืม <laughs>
เอามาเข้ามากัน ใส่เจ้าตีแล้วเจ้าตีหิว
นี่ครับ
อันนี้เจ้าที่อยู่
ไข่จิ้มมือพอสักกำแล้วแล้วอันนี้ครบหรือยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบสูตรแล้วแหละ ป้าเล็ก
ชิม
ผมต้องจิ้มละผมต้องจิ้มละ อันนี้ต้องขอทดสอบ
นะ เฮ็ดกันเนาะ
นี่ฮะ
โอ้ย
สีมันจะออกดูคล้ำๆดำๆนิดนึงนะแต่รสชาติ
โอ้ยพี่อยากโอ้ไป
โอ้ย
พี่อย่างเงี้ยเจ้าตีแหละ
อย่างนี้ต้องโดน
พูดเหรอ
อร่อยมาก สุดยอดครับนี่ฮะ ส้มตำสูตรป้าเล็ก
แล้วนั่นด้วยไผ่
อร่อยสุดๆถ้าใครอยากลอง
ของมันนะคะ
มาที่หนองเลงทรายครับเดี๋ยวป้าเล็กจะตำให้กิน
โน่นบ้านปั้น บ้านเหนือบ้านปุ้น
อันนี้เป็นมี ชื่อเป็นทางการก็เมนูนี่
นี่ก็ ตำยังก็ ตำยังก็
มันว่าตำเนาะ
ตำมะฮง
ตำมะฮุง
ตำน้ำปูนะคะ
ภาษาลาวเหรอ
เอาภาษาบ้านเฮานี่กัน
ภาษาลาวตำแบบกล้วยเต้ใส่น้ำปู
ส้มก๋วยเตี๋ยว ส้มก๋วยเตี๋ยว
ใส่มะขามอีก
ภาษาไทยก็ตำมะละกอใส่น้ำป
เก็บผักบุ้งไหมอยากเขาอ่ะ
ู
เดี๋ยวเราจะไปคิดชื่อเมนูของเราแล้วกันว่าเรียกอะไรให้มันสั้นๆหน่อยแต่ตอนนี้เข้าใจว่าเป็นตำมะละกอใส่น้ำปูแล้วก็มะขาม
อ่านผัก
ปู
สุดยอดครับเมนูที่2ของเรา
เรามะละกอ
บะฮุง
อย่าลืมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมก่อนเสาร์หน้าจะเป็นเมนูอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ลาวแต่บะฮุงนะ
อันนี้ใส่น้ำปลาค่ะ
เราจะกินกันแล้ว
ลาวแต่เขาเรียกว่าบะฮุง
เอาเสร็จแล้วเลย
มะฮุง
มันเขาตำมาก้อยเตะใส่น้ำปู
อ๋ออันนี้แม่ฮอมันได้แม่เก็บมากันนะมันยำผัก
เอ้าหัวหน้ามา
หัวหน้า
<laughs> หัวหน้าตามกินตำส้มมา
แน่แน่ยัง
โอ้โหนี่ครับ
นี่ยังได้ใส่เปียยาย เดี๋ยวกัน
อันนั้น
ขอแนะนำท่านผู้ชมให้รู้จักนะนี่ท่านหัวหน้าวราริศชัยสารครับหัวหน้าเขตทำนาสัตว์ป่าหนองเลงทรายสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเป็นว่าลูกรอเจ้านี่กะ
<laughs>
เออ เจ้า
โอ้เพิ่นเห็นมานานแล้ว
เดี๋ยว เชิญหัวหน้าจิ้มเมนูนี้สักคำนะครับ
ประมาณ บ่ได้มา
ป้าเล็ก ป้าเล็กครับ
เสาร์วันนั้น
ผมว่าคนที่จะตัดสินรสชาติ
ไปย่ำ
ส้มตำป้าเล็กได้ต้องเป็นคนนี้นะครับขอเชิญหัวหน้าจิ้มสักคำนะครับผม
ยกลงครบเลย
<laughs> ยกมือกันครกเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะรับประทานอาหาร ตอนเที่ยงกันละก็อย่าลืมคอยติดตามกลุ่ม แปลงเกษตรปลอดภัยนะกลุ่มหญ้าไปคุ้ยของพวกแม่ๆอีกแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกหลายๆอย่างของเขตห้ามล่าหนองเล็งทรายที่จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะฮะก็อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยนะฮะคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาไว้ไหนอ่ะยายเอาไว้ไหนอ่ะ
เอาไปตัวปุ่นก็ว่า
เออ